Resource extraction specialist.
มาเฮีย Project of Bug ไอ้สัส
Now, first things first,
ต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้ผมอัดแล้วรอบนึงนะแต่เกมมันบั๊กอะผมเลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบนึง
as per your do here,
ไอ้เฮียสุดยอดเลยสัตว์วันแรกเอาแล้ว
etc. is strictly
ประเดิมบั๊กก่อนเลยเฮ้ยวันแรกแบบบั๊กมึงแบบ
experience here in
บั๊กมึงโคตรน่าเกลียดอะ
for any reason.
เฮ้ยพูดมากพูดมากไม่ฟัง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 ไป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 รีบรีบรีบ รีบ
Here's the job. You need to collect a toy part toy.
เสียเวลาไหมเนี่ย อย่างแรกก็แก้ไข puzzle ก่อนใช่ปะ
Get that giant toy on the train, then leave.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดไม่จบอีกเหรอ
There's a big pillar in front of you. Start.
ต้องรอมึงบ่นให้จบก่อนใช่ไหมเนี่ยโอ้ ตึบตึบ เขียว เหลืองฟ้า เขียวเหลืองฟ้าฟ้าเขียวเหลืองฟ้าฟ้าฟ้า ม่วง
Great.
โอ เค
One down.
นะอันนี้แหละที่แบบทำให้สมองเราเออ ได้เลยอันเนี้ย puzzle เนี่ย
Okay. These buttons are all gonna
<laughs> แบบความทรงจำกูยิ่งแบบเออ
randomly to generate times.
จะรอดไหมเนี่ย ปึ๊บ คือเราต้องจำอันสุดท้ายไว้นะจำอันสุดท้ายไว้ เนี่ยจำอันที่กระพริบไว้ ตึ๊บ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  โอ้ออกมาดี อันไหนบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ป่ะ
Perfect.
โอ้ perfect อันนี้ส่วนนี้ต้องใช้ความไวมือนิดหน่อยครับ อันไหนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ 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 แล้ว ใช้ความไวเมาส์ต้องไวกว่านี้
Good.
โอ
There's the toy part.
้
There's always a deposit somewhere nearby.
เอาได้ของเล่นมาแล้ว
Part in it.
รอบนี้ง่ายรอบนี้ง่ายจำได้แล้ว
We'll do the rest.
ไป จากนั้นก็เอาไป ใส่
Hold on. Channel,
แล้วถ้าเราไม่ปิด ประตูอะจะเป็นอะไรปะ
you should shut that. Quickly.
แล้วถ้าเราไม่ปิดอะ เอาดิฮัลโหลออกมาดิ ออกมาดิท้าทายด้วยเอาดิ <laughs> ท้าทายด้วยมึงมาดิวะที่เก่งขนาดนั้นเลยอะ ฮะ โถไม่ปิดก็ไม่ออกนี่หว่า โอ้ไม่ปิดก็ไม่ออกจริงด้วยโถเอ้ย ก็นึกว่าแน่
Don't hold shut for long either.
จากนั้นก็ไปตรง นี้ก็โหนตรงนี้
Grapple across this pit here.
ปึ๊บ
The hook stick. All right.
โอเค
Here's the machine.
ดึงลงเฮ้ยต้องดึงเร็วกว่า
From this machine right onto the train.
นี้ครับ
You'll have to do this every time you finish making a toy.
ต้องดึงให้เร็วกว่านี้นะครับ
Uh-oh. Okay.
แล้วเราไม่แอบอ่ะ
<laughs> Yeah, boy.
แล้วเราไม่แอบอ่ะ อันนี้กูดื้ออ่ะกูไม่แอบอ่ะอันนี้ ไม่แอบไม่โผล่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่แอบไม่โผล่ โอ้
Might want to hold your breath so he doesn't hear you.
แล้วถ้าแอบแล้วเป็นไงอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อแอบปุ๊บมาปั๊บ ออกมาจากบล็อกได้แล้ว ออกไงอ่ะตัวอีป่ะ อ้าวไหนพวกเคลียร์แอะ
That's one thing I neglected to mention. The reason we need
โอ้ sorry เอา sorry ก็ แย่แล้ว
to get these parts is because these extraction sites aren't exactly
<laughs> sorry ก็แย่แล้วครับ
a new resource extraction guy.
มา โอเคคือเหมือนว่าตอนที่เราถูกจับเนี่ยคือเราต้อง
Johnny, buddy, don't help. If you can survive down there just fine.
คอยกดไอ้พวกนี้
Probably.
คอยกดไอ้พวกนี้เอา ไว้ไอ้พวกตัวเล็กอะ
I'll send Phil to get you all out.
ไม่งั้นไอ้พวกตัวเล็กคือ
Well,
มันจะออกมาง่ำเราวะอันนี้ผมไม่แน่ใจวะไอ้เหี้ย
Smack him away and
แต่กดไว้เพื่อ ความปลอดภัย
just a fair warning.
ไปดึงเราขึ้นโอเค
You know what? Why don't you go?
ดึงจอนนี่ขึ้นมา ใช่ไหมที่จอนนี่ใช่ไหม
Okay, now finish taking that pipe into place and get out.
โอเค จอนนี่ จอนคือไม่อยากจะพูดอะรอบเมื่อกี้ก็คือ มัน bug เพราะมึงอะจอนนี่ไอ้เหี้ยมึงพาเกมกู bug เลย รอบนี้อย่านะครับอย่าทำนะครับ ไปเลยจอนนี่ ไปก่อนเลย เป็นเพราะรอบที่แล้วผมไปแย่งมันขึ้นแน่ๆเลยวะ คงใช่แน่ๆเลย คือแรกรอบที่แล้วคือผมไปแย่งมันโหนอะคือจอนนี่มันโดดลงมาตรงเนี้ยไอ้รอบที่แล้วอะ <laughs> แม่งโคตรเซ็งเลย ทำมันตีมาให้ระทึกเหรอ ทั้งๆที่มันก็เดินชิวๆได้เออ แต่ตอนนี้รอรถไฟมา shake hand shake hand what's up man ไปเลยเพื่อนเข้ารถไฟ เอาผ่านบางที โอ้ แถมมัน bug ด้วย <laughs> เป็นเพราะรอบเมื่อกี้ผมไปแย่งมันโหดแน่ๆเลยว่ะแม่งเอ้ย
2,000 years later.
ซ้าย ขวา เบกบาจำ เฮ้ยเราเล่นเป็นฮักกี้บุกี้เหรอมันชื่ออะไรนะฮักกี้บุกี้ปะจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยผมไม่ได้ติดตามไม่ได้ตามแล้ว อ๋อ อันนี้คือเป็นคนแก้ puzzle อยู่เหรอ เราตบแม่งทีนึงตลกเหรอตลกเหรอฮะตลกเหรอ เอาหย่อนลงไปในไอ้นี่ ในท่อ ไป ตบ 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 นี่เรียบร้อย แล้วก็ย่อ G คือเหมือนว่าตัวเราจะวิ่งไม่ได้ปะ อ๋อกด G เพื่อตัดไฟเครื่องเหรอ มันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ อ๋อที่ไงชิปวิ่งได้ อ๋อและตัวลูกเราทำอะไรได้วะ ไอตัวเด็กนี่มันคือมันทำอะไรได้อะ หย่อนลงไปแล้วกัน ตั้งไว้เป็นหูเป็นตา หรือแบบ อะไรไม่เข้าใจ มีกระแดกมาเลยนี่อึ๊บ คือโดนทีเดียวเราล้มเลยปะ คือไอตัวเล็กนี่คือ เราสามารถวางตัวเล็กได้ทั่วแมปเลยไอตัวเล็กไอตัวเล็กมันทำอะไรได้วะเฮียรู้ไม่ผ่าน อ๋อคืออันนี้คือผ่านแล้วเหรอจะหาห้องเจอหรือเปล่าเกมเพิ่งเปิดเองไม่ใช่เหรอเวลาเกมเพิ่งเปิดใหม่คือไม่จะหาห้องไม่เจอ
2,000 years later.
ก็มัน custom อะไรแล้วบ้างอะ เฮ้ยมือ custom มือได้เหรอแบบ เอาเป็นมือนี้แล้วกันนี่มือสีลุ้งไอ้เหี้ย หมวกไม่มีเหรอชุดก็ไม่มี อันนี้สีตัวละคร <laughs> แม่งก็กลายเป็นสีลุงมาเลยเฮ้ย6 คนแล้ว อีกคนเดียวก็ครบแล้วปะ เกมจะเริ่มแล้ว เฮ้ยเอา เราได้เป็นเหรอ กด E อ๋อโอเคกูเห็นละ ขอโทษนะครับหลงทางอ่ะ คือไม่อยากพูดคำนี้คือมันดูโง่มากแต่กูหลงทางแล้วตอนนี้นี่ตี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  ตีตีตี เฮ้ยค้าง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 ต้องไปอะไรวะ
Nope.
ตี นี่นี่ยิงยิงยิง นี่นี่นี่แดกไปก่อนแล้วตรง เดินไม่ได้โว้ย ใส่ลงไปตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน การเดินนี่คือมันปิงมากกับปิงกับ คือบางทีมันก็ปิงเกินไปนะ เอาดิ <laughs> เอาดิ เห็นปะคือ มันเดินไม่ได้อะผมไม่เข้าใจว่าผมทำอะไรผิดอะแต่แบบ แต่กูเดินไม่ได้ <laughs> นี่นี่แม่งตบแม่งหลายๆรอบนะ ตบคนเดียวซ้ำๆด้วยเฮีย อะไรนะใครจะมาช่วย โอเคช่วยปุ๊บใส่ปั๊บช่วยปุ๊บใส่ปั๊บ คิดว่าจะรอดเหรอฮะ ข้างไหนแล้ววะ ไม่ในตู้เหรอเขาไปแอบเลยในตู้ฮะ แอบหน้าด้านๆอย่างเงี้ยจับได้นะครับ เหลือตัวเดียวแล้วมึงอะ เหลือตัวเดียวแล้ว นี่โอ้ จบสักที โอ้ยเล่นยากมากเลยนะ คนอ่ะฝั่งคนเล่นยากมากเลย